ปริศนาขาไก่ สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับใครให้มึงยกมือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ในรายการฉลุยสดจีนะครับวันนี้เราจะมาทำตอบคำถามนะครับอ่าใครถูกกูแจกเงินอีกวันนี้
เท่าไหร่
ได้หมื่นหนึ่งเอายัง
เอาเลย
ปลาอะไรเล็กที่สุด
ปลาหลัดขิก
<laughs> ทำไมถึงปลาหลัดขิกครับ
ผมเคยเห็นปลาหลัดขิกอันเล็กๆครับ
ผิดครับปลาป่นโคตรเล็กเลยครับชิเป็นหลานใคร
ชิ เป็นหลาน หลานยายเที่ยง
<laughs> ชิเป็นหลานฮิครับฮิตาชิ
ข้อต่อไปเลย
ปลาอะไรแมวกินไม่ได้
ปลาอะไรแมวกินไม่ได้ ปลาท่องโก
เฮ้ยเป็นไม่ได้ อันนี้คำตอบมันคือปลากระป๋องที่ยังไม่ได้เปิด ผิด
แล้วปลาท่องโกอ่ะถ้ามันถ้ามันถ้าถ้าถ้ามันทอดแมวไม่กินของทอด
ม้า ไอ้สัตว์ แมวบ้านกูแดกไอ้ซาลาเปาทอด
เหรอ
เออม้าอะไรสีแดง
ม้า ม้าไม้ ม้า ม้ากระทืบลง
ม้าเขือเทศ
คำถามเนี่ย
มะลิอายอะไร
มะลิไอแชโดว์
มะลิอายข้าวเพราะข้าวหอมมะลิอะไรเอ่ยเป็นแท่งแท่งแทงแล้วเจ็บเวลาแทงมีน้ำไหล
ปากกา
เข็มฉีดยา
ปากกาก็เจ็บ
ไม่มีน้ำ
เนี่ยพี่ลองโดนแทงก่อนไหมว่ามันไหลไหม
ถ้าโดนขวานจามใส่หน้าต้องทำยังไง
หลบพี่พี่
ต้องไปหาหมอตอนนี้โควิดดุด้วย
หลบหลบหลบก็ไม่โดนนะ
ก็ที่กูไม่ให้มึงหลบอ่ะ
อ้าวเรื่องอะไรครับเนี่ย
มีเงินอยู่สามสิบบาทให้น้องยี่สิบบาทเหลือเท่าไหร่
ไม่ไม่ให้ผมงกไม่ให้ ผมไม่ให้งก
กูถามคำถามลองตอบ
อ๋อ สิบห้าไม่ได้เหรอคนละครึ่ง
เหลือเท่าไหร่
อ้าวมีสามสิบให้ไปยี่สิบเราก็ต้องเหลือสิบดิ
เหลือยี่สิบ
เพราะอะไรอ่ะ
น้องกูชื่อยี่เข้าใจยังว่าให้น้องยี่อ่ะ มีเงินอยู่สามสิบ ให้น้องยี่ให้น้องยี่น้องกูชื่อยี่
อืม
สิบบาทกูเหลือเท่าไหร่ มึงไม่ฟังคำถามดีๆอ่ะกูไม่ได้ให้น้องกูยี่สิบบาทกูบอกให้น้องยี่น้องกูชื่อยี่
ผมจะไปรู้ไหมว่าน้องพี่ชื่อยี่
นายสมจิตมีลูกอยู่สามคน
จงจอหอเปล่า
คนแรกชื่อมาม่าคนที่สองชื่อมิมี่คนที่สามชื่อมูมูอยากถามว่าคนที่สี่ชื่ออะไร
โมโม่
กูบอกว่าเขามีลูกแค่สามคนไอสัตว์คนที่สี่ไม่มีแล้ว
เอ้ย
ยุคยุคนี้มะนาวกิโลเท่าไหร่
ผมเพิ่งซื้อมา
อืม
มะนาวโลร้อย
มะนาวโลละสิบขีดครับผ่านไปสิบคำถามนะครับเอิญตอบไม่ถูกเลยถ้าคำถามนะครับ มีรางวัลปลอบใจครับ
ขนมปี๊บ
ขนมขาไก่ครับสโลแกนขนมขาไก่คนจังไรเท่านั้นที่คู่ควรครับอันนี้ของคุณครับ
เอ้ยผมเอาอันนี้เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เอาไม่ได้คือมึงก็ต้องยอมรับสภาพว่ามึงแพ้
เนี่ยผมเอาอันนี้แล้วอ่ะอันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่นะอันนี้คือให้มึงนะอ่ะเอาไปเอาไปเองด้วยกูไม่มีถ้วยให้ วันนี้ขอบคุณคุณเอิญมากนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ไก่พม่ามีกี่ขา
ก็มีสองขาแหละ
ถูกโอ้ยสัตว์มันเก่งมากเลยเฮีย
คือจริงๆแล้วที่ตอบผิดเนี่ยเพราะว่าอยากให้คนดูขำ
โอ้โห